ฮาชิเมะมาชิเต้ Survival สวัสดีเจ้าที่ Delta Force ทุกท่าน ผม Dexter20th และวันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Delta Force EP 2 สมรภูมิณเขื่อน Zero Dam เพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกระสู้ subscribe ไลค์แชร์และที่ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย และผมมีข่าวดีสำหรับเจ้าที่ Delta Force ทุกคน
Ready to fight, born to survive.
อะไรนะ คุณยังไม่มีมีดเล่มนี้อย่างนั้นเหรอ คุณมัวทำขี้เกลืออะไรอยู่ เพราะก็จีช็อปเขามีบริการเติมเกม Delta Force แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ประหยัดกว่าเติมเองตั้ง 1,000 บาท ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติมไวไม่เกิน 3 นาทีไม่ต้องกลัวถูกแบนหรือชักเงินคืนเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทปลอดภัย 100%พร้อมโปรโมชั่นเหมาตู้ Battle Pass และ skin อีกมากมาย อยากเติม Delta Force คิดถึงก็จีช็อปแอบกระซิบบอกนิดหนึ่งนะว่าแอดมินร้านเนี้ยน่ารักฝุดๆ 42 ปีต่อมา หลังเหตุการณ์ Black Hawk Down ปี 2035 หน่วยงานความมั่นคง GTI Global Trade Initiative ได้ขึ้นมามีบทบาทสำคัญในระดับโลก พวกเขาเฝ้าระวังและต่อต้านภัยก่อการร้ายทุกรูปแบบ โดยพวกเขามีหน่วย Delta Force ประจำแยกเป็นสาขาย่อย อยู่ทั่วทุกมุมโลก ภายใต้ความร่วมมือของเหล่ามหาอำนาจระหว่างประเทศ พร้อมด้วยอาวุธเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่จะสนับสนุนทุกปฏิบัติการของเจ้าที่ Delta Force ให้มีโอกาสสำเร็จสูงสุด หน่วยงานความมั่นคง GTI มีสาขาใหญ่อยู่ที่วอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา พวกเขาได้แบ่งระดับภัยการก่อการร้ายไว้3ระดับดังนี้ 1. Code Wolf ภัยระดับหมาป่า การก่อการร้ายระดับท้องถิ่น เป้าหมายจะเจาะจงไปที่สถานที่ ศูนย์ราชการ แหล่งท่องเที่ยวและบุคคลสำคัญ ใช้คำสั่งเรียกเจ้าหน้าที่ Delta Force สาขาในประเทศ 2. Code Dragon ภัยระดับมังกร การก่อการร้ายระดับชาติ สงครามกลางเมือง หรือการก่อการร้ายข้ามชาติ ใช้คำสั่งตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษ เรียกเจ้าที่ Delta Force สาขาต่างประเทศและตั้งทีมพิเศษได้ 3. Code God ภัยระดับเทพ การก่อการร้ายระดับโลก สงครามนิวเคลียร์ ใช้คำสั่งเรียกรวมพลเจ้าที่ Delta Force ทุกสาขาทั่วโลกเข้ายุติภัยก่อการร้าย โดยที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อตั้งหน่วยความมั่นคง GTI พวกเขายังไม่เคยเผชิญหน้ากับภัยระดับเทพมาก่อน อาซาร่า ดินแดนแถบแอฟริกาเหนือ ที่ซึ่งเหล่าอดีตนักรบ SNA และ Elder กลุ่มอื่นๆได้สถาปนาขึ้นหลังผนวกดินแดนได้สำเร็จ พวกเขาเริ่มทำการเลือกตั้งเพื่อหาผู้นำอาซาร่าในปี 2011 แต่น่าเสียดายที่นายพลไอดิดไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป เขาไม่ต้องการที่จะให้อาซาร่าถูกบริษัทเอกชนอย่างฮาร์ฟคอปเข้ามาแทรกแซงและหาผลประโยชน์ แต่เหล่า Elder กลุ่มอื่นๆ มีความคิดต่างออกไป รัฐบาลอาซาร่าภายใต้การนำของเดวันฟาฮิม ที่ถูกรับเลือกขึ้นโดยไม่มีนายพลไอดิด โดยไม่กี่ปีต่อมานายพลไอดิดก็เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็ง รัฐบาลอาซาร่าได้ร่วมมือกับฮาร์ฟคอฟโดยได้รับเงินทุนมหาศาลในการทำการวิจัยแหล่งแร่ธรรมชาติ พวกเขาได้สร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Zero Dam เขื่อนที่ใช้พลังงาน Elias AI ในการทำงาน นอกจากนี้ยังสร้างศูนย์วิจัยอวกาศอย่าง Space City แม้อาซาร่าจะเจริญรุ่งเรืองในสายตาชาวโลกด้วยการส่งออกยา อาหาร การวิจัยเทคโนโลยี และแร่ธรรมชาติ แต่ประชาชนอาซาร่ากลับยากจนและลำบากอย่างมาก เพราะการคอร์รัปชันของรัฐบาล และการเอื้อผลประโยชน์ทั้งหมดให้กับฮาฟคอฟ จนในปี 2035 เกิดการประท้วงขึ้นณทางเข้าเขื่อน Zero Dam ผู้ชุมนุมตะโกนเรียกร้องความเป็นธรรม มีป้ายข้อความต่อต้านฮาฟคอฟและ AI Elias การประท้วงนั้นรุนแรงขึ้น จนนำไปสู่การก่อการปฏิวัติในอาซาร่านำโดยนายพลโยเซฟฟาฮิม หลานชายแท้ๆของเดวานฟาฮิม เขามองว่าฮาฟคอฟคือศัตรูของชาติที่จะเข้ามายึดทุกอย่างจากประเทศนี้ โยเซฟฟาฮิมได้สร้างกองกำลังนักรบอาซาร่ากาดโดยการสนับสนุนจากเงินทุนและอาวุธจากผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม อาซาร่ากาดจู่โจมอย่างสายฟ้าแลบและใช้เวลาเพียงแค่ 3 วันในการโค่นอำนาจของลุงตนเองได้สำเร็จ พวกเขาเข้ายึดเขื่อน Zero Dam และเมืองอื่นๆในพื้นที่ แต่ทว่าแม้รัฐบาลอาซาร่ากาดจะล่มสลายไปแล้ว แต่บริษัทฮาร์ฟคอฟเริ่มตอบโต้ด้วยความรุนแรงโดยการส่งทหารรับจ้างฝีมือดีอย่างหน่วย HSF เข้าพื้นที่เพื่อหวังทวงเมืองต่างๆกลับคืนจากกลุ่มกบฏอาซาร่ากาดมีผู้คนล้มตายและมีแนวโน้มว่าสงครามจะยืดเยื้อมากขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายในไฟสงครามกองกำลังนานาชาติ GTI ได้ส่งทีม Delta Force เข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์ในอาซาร่ากาดโดยมีการปะทะกันครั้งแรกณพื้นที่เขื่อน Zero Dam มาทำความรู้จักกับหมากตัวสุดท้ายหรือเปล่า แต่เป็น key สำคัญในสงครามอาซาร่านั่นก็คือบริษัทฮาร์ฟคอฟบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลก มีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างสังคมที่เท่าเทียมกัน โดยระบบ Elias Equals Research AI System และ Mandelic โดยผู้ก่อตั้งคือเจคอบ ฮาร์ฟ CEO ของ Harp Corp พวกเขาร่วมทุนกับองค์กรนิรนาม และได้รับคำแนะนำจากองค์กรนั้น ให้ใช้อาซาร่าเป็นสนามทดลองเทคโนโลยีลับขั้นสุดยอด ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบไปตลอดกาลด้วยการร่วมมือของรัฐบาลอาซาร่าบริษัทนี้ถูกหน่วยงานความมั่นคง GTI มองว่าเป็นภัยต่อโลก เนื่องจาก AI ของพวกเขาสามารถที่จะควบคุมทรัพยากร และมนุษย์ โดยหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเทคโนโลยีนี้มีอยู่จริง เกิดขึ้นครั้งแรกในปฏิบัติการ Tower of Babel ณ บริษัทลูกของ Harp Corp โดยเป้าหมายถูกลอบสังหารก่อนที่ทีม Delta Force จะชิงตัวได้สำเร็จ ภารกิจ Tower of Babel เป้าหมายคือ Alpha Relink มันคือ AI ต้นแบบที่จะทำการควบคุมสมองของมนุษย์ ถูกพัฒนาโดยดรโรมิอุสและดรโซยาแผนคือเราจะให้ดรโซยาแทรกซึมเข้าไปในงานเลี้ยงและเข้าถึงตัวดรโรมิอุสซึ่งทั้งสองต่างก็เป็นเพื่อนร่วมงานเก่ากัน จริงๆก็ออกแนวกิ๊กกักนั่นแหละ เธอต้องกล่อมให้เขาร่วมมือมอบข้อมูลและ Alpha Relink ให้ แต่ถ้าไม่สำเร็จ เราก็จำเป็นจะต้องใช้แผน B คือกำจัดเขาทิ้ง แน่นอนว่าดรโซยาไม่สามารถที่จะเกลี้ยกล่อมดรโรมิอุสได้สำเร็จ แต่ก็ได้ข้อมูลมาว่า Alpha Relink นั้นฝังอยู่ในหัวของดรโรมิอุส แผน B ที่จะเป็นการสังหารเป้าหมาย ถูกเปลี่ยนให้เป็นแผนจับกลุ่มแทน แต่กลับล้มเหลวเพราะมีคนขององค์กรปริศนาบุกมาสังหารดรโรมิอุสก่อน นั่นทำให้เบาะแสชิ้นสุดท้ายเกี่ยวกับ Alpha Relink ได้หายไป แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะตลอดการทดลอง Alpha Relink พวกเขาพบคลื่นสนามแม่เหล็กแปลกๆ ที่ก่อตัวขึ้นในชั้นบรรยากาศ มันส่งผลให้อากาศแปรปรวนอย่างไม่เป็นธรรมชาติ หลังจากภารกิจ Tower of Babel เพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น ก็เกิดการปฏิวัติขึ้นในอาซาร่าแม้สิ่งที่ทั่วโลกเห็นจากไฟสงครามและการปฏิวัติ คือเสียงปืนและระเบิด แต่นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่พวกมันอยากให้พวกเราเห็น หน่วยงาน GTI พบคลื่นสนามแม่เหล็กค่าความเข้มข้นแบบเดียวกับ Alpha Relink แต่มากกว่าและใหญ่ยิ่งกว่า ก่อตัวขึ้นหลายพื้นที่ในอาซาร่า มันเกิดขึ้นทั้งใน Space City ลายาลีโกฟ และท่าเรือเทชโฮซึ่งตอนนี้ก็มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่ปกติ เพราะมีรายงานว่าเกิดพายุทอร์นาโดพร้อมกันถึง 5 ลูก มันมักจะเกิดในเวลาที่มีเรือสินค้าจากที่อื่นเข้าน่านน้ำของอาซาร่าเท่านั้น จนพวกเขาต้องประกาศหลีกเลี่ยงเส้นทางการเดินเรือผ่านอาซาร่า และที่น่าแปลกคือดาวเทียมพบเรือของฮาฟคอฟสามารถเข้าออกน่านน้ำอาซาร่าได้ปกติโดยที่ไม่เจอพายุ และพวกเขาก็เดินเรือกันค่อนข้างบ่อยกว่าปกติ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หน่วยงาน GTI จึงตัดสินใจเปิดปฏิบัติการอาซาร่าโดยใช้โค้ดดากอนภัยระดับมังกร การก่อการร้ายระดับชาติ สงครามกลางเมือง โดยใช้คำสั่งตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษ เรียกเจ้าที่ Delta Force จากสาขาประเทศอื่นเพื่อตั้งทีมพิเศษ เป้าหมายของภารกิจคือ ระงับความรุนแรงที่เขื่อน Zero Dam จัดตั้ง black site รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับฮาฟคอฟหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กประหลาด รวมถึงภัยธรรมชาติที่ผิดปกติในท่าเรือเทสโฮทีม Delta Force ประกอบไปด้วยสมาชิกดังนี้ หัวหน้าทีมพิเศษ Delta Force คาซินวา รหัสดีวูฟจากสาขาโบโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา รับหน้าที่สั่งการและควบคุมปฏิบัติการทั้งหมด รองหัวหน้าทีม Delta Force หวังยู่ฮาว รหัสไวรอน จากสาขาฮ่องกง ประเทศจีน รับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมจู่โจม สมาชิกทีมเจ้าที่เทอร์รี่มูซอร์ รหัสเชอร์เพิร์ดจากสาขาไลยาลีโกฟ ประเทศอัสลา เป็นเจ้าหน้าที่คนพื้นที่ รับหน้าที่จัดตั้ง black site โดยเขาเป็นช่างเทคนิคและทีมจู่โจม สมาชิกเจ้าที่เดวิดฟิชเชอร์ รหัสอูลูลู จากสาขาเมเบิล ประเทศออสเตรเลีย รับหน้าที่เป็นช่างเทคนิคและทีมจู่โจม สมาชิกเจ้าที่อเล็กเซ่โปรโตฟ รหัสเซนิวา จากสาขามอสโก ประเทศรัสเซีย รับหน้าที่เป็นหน่วยเก็บกู้ EOD และเป็นทีมจู่โจม สมาชิกเจ้าที่รอยสมีรหัสสติงเกอร์ จากสาขานิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา รับหน้าที่เป็นแพทย์สนามและทีมจู่โจม สมาชิกเจ้าที่รูนาคิม รหัสรูนาจากสาขาโซล ประเทศเกาหลีใต้ รับหน้าที่สอดแนมและทีมจู่โจม สมาชิกเจ้าที่ไมซิลเหวินรหัสแฮกซอลจากสาขาเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน รับหน้าที่เป็นหน่วยข่าวกรองและพลซุ่มยิง และสมาชิกทีมคนล่าสุด เจ้าที่ด็อกเตอร์โซยาปอมเซนโกวารหัสท็อกซิก จากสาขาเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ประเทศรัสเซีย รับหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI สืบสวน และมีทักษะด้านแพทย์สนาม และเป็นทีมจู่โจม พวกเขาคือสุดยอดหัวกะทิของทีม Delta Force จากสาขาทั่วโลก และได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการในอาซาลาวันที่ 10 เมษายน กลุ่มกบฏอาซาลากาศที่ซุ่มอยู่ทางป่าทิศเหนือ และทางชั้นใต้ดินในจุดต่างๆของเมือง พวกเขาได้เปิดปฏิบัติการ Blackout ถ้ารักษาความปลอดภัยของฮาฟถูกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ โดยเป้าหมายคือการบุกเข้ายึดเขื่อน Zero Dam และปิดแหล่งพลังงานที่ควบคุม AI Elias เพื่อยุติการทำงานของเขื่อน Zero Dam ระบบพลังงานล่มทั้งประเทศ เมืองใหญ่เข้าสู่สภาวะมืดมิด เมื่อ AI Elias ถูกปิดลง อาสลากาศที่เข้ายึด Zero Dam ได้สำเร็จ พวกเขาได้ประกาศชัยชนะครั้งแรก และเตรียมก่อตั้งรัฐบาลชั่วคราวเพื่อทำการเจรจากับฮาฟคอฟแต่ทว่าฮาฟคอฟจะไม่เจรจากับกลุ่มกบฏไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น พวกเขาส่ง Half Security Forces โดยมีชื่อย่อว่า HSF กองกำลังทหารรับจ้างระดับสูง ผู้บุกทวงคืนเขื่อน Zero Dam การต่อสู้ระหว่างอาสลากาศและกองกำลัง HSF ทำให้เขื่อน Zero Dam กลายเป็นสมรภูมิอย่างเต็มรูปแบบ โดยกองกำลัง HSF ได้ใช้โดรนติดอาวุธในการโจมตีอาสลากาศในขณะที่กบฏอาสลากาศได้ดำเนินการประกาศว่าพวกเขาจะใช้ระเบิด EMP วางรอบเขื่อน Zero Dam และทำการทำลายแหล่งทรัพยากรหลักของฮาฟคอฟทิ้งซะ นั่นไม่ส่งผลดีต่อโลกอย่างแน่นอน เพราะปัจจุบันน้ำกว่า 90% ของโลกต้องผ่านเขื่อน Zero Dam และถ้ามันเสียหายแล้วก็จะส่งผลให้สมดุลในบางพื้นที่นั้นเปลี่ยนไป บางพื้นที่จะมีน้ำเยอะเกินจนท่วม ในขณะที่บางพื้นที่อาจจะไม่มีน้ำใช้เลย ทั่วทั้งโลกจะโกลาหล และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทาง GTI ได้อ้างในการเปิดปฏิบัติการอาซาลาและแทรกแซงสงครามกลางเมืองครั้งนี้ และกู้คืนแหล่งพลังงาน ภารกิจของ GTI คือการ restart AI Elias และคืนเสรีภาพให้กับประเทศ เริ่มปฏิบัติการทีม Delta Force ที่ถูกส่งไปที่เขื่อน Zero Dam ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ทีม Delta Force จะมาถึงเป้าหมายกองกำลัง HSF ของ Half Corps ได้ทำการถอนกำลังออกจากพื้นที่ แล้วพวกเขาทราบว่ากองกำลังนานาชาติกำลังส่งทีม Delta Force มาที่ Zero Dam ทีม Delta Force จึงเหลือศัตรูเพียงแค่กลุ่มกบฏอาสลากาศพวกเขายังคงทำภารกิจลับด้วยการเก็บข้อมูลสำคัญ เพื่อสืบเรื่องของ Half Corps ต่อไป ทีม Delta Force ต้องเผชิญหน้าความท้าทายหลายอย่าง การปะทะกับกลุ่มกบฏอาสลากาศที่มีอาวุธติดอย่างครบครัน และทำการปลดระเบิดที่ติดตั้งโดยกลุ่มอาสลากาศในรอบๆเขื่อนออกด้วย โดยในที่สุดพวกเขาประสบความสำเร็จในการบุกยึดเขื่อน Zero Dam และกำจัดกลุ่มกบฏอาสลากาศในพื้นที่ได้ทั้งหมด ทีม Delta Force ได้ restart AI Elias และทำให้เขื่อนได้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งก่อนที่จะถอนกำลังออกไป Zero Dam เป็นสัญลักษณ์ของสงคราม3ฝ่าย และสงครามครั้งนี้มันยังไม่จบ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 2 สมรภูมิเขื่อน Zero Dam จุดเริ่มต้นของสงคราม 3 ฝ่าย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์และทิ้งปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ EP 3 สมรภูมิ Space City และถ้าเกิดใครอยากเติมเกม Delta Force ก็อย่าลืมร้าน Gotchi Shop นะครับผมเติมถูกเติมคุ้มต้อง Gotchi Shop แน่นอนสำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อทีม Delta Force ต้องการให้เราไปยกกระสอบทราย สวัสดีครับ